อ่ะ มาดูคนตื่นกลางดึก คนตื่นทุก2 ชั่วโมงค่ะ หนูจะโชว์ความสามารถค่ะลูก อ่ะ เอานั่นไง เห็นไหม เห็นไหมน่ะ ตื่นบ่อยไปไหม
ไหน
ฮะ
ไหนไหนไหน
อ่ะ
ไหนหนูจะอ่านหนังสือหนูจะอ่านหนังสือนะคะไหนไหนไหนบอกแม่สิพี่สิงโตดือพี่สิงโตขับรถคุณตำรวจอยู่ไหน
หนูจะทำอะไร
พี่สิงโตขับรถคุณตำรวจอยู่ไหนลูก
ไหนพี่สิงโตขับรถคุณตำรวจอยู่ไหนลูก ไหน
ชี้สิ เอ้าเก่งจังเลยค่ะ เก่งจัง
ไหนน้องช้างเล่นสเก็ตบอร์ดลูก
น้องช้างเล่นสเก็ตบอร์ดอยู่ไหนคะ อาชี้แล้วชี้แล้ว
น้องช้างเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะเดี๋ยวให้พ่อชี้ให้พ่อดูหน่อย
เก่งจังเลยค่ะ
อ๋อ น้องช้างเล่นสเก็ตบอร์ด
ไหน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 แมวเหมียวขายอาหารอุ้ยเก่งจังเลยค่ะ
อุ้ยเก่งจังเลย
ไหนไหนไหนดูดูอีกดูอีกไหนโคอาล่าโคอาล่าขับแท็กซี่อยู่ไหนโคอาล่าขับแท็กซี่อยู่ตรงไหนคะ หึ โคอาล่าขับแท็กซี่อยู่ตรงไหนชี้สิ โคอาล่าขับแท็กซี่ หึอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน เอาเก่งจังเลย
อุ้ยเก่งจังเลย
แจะ
แจ๊ะ
แจะอยู่ไหนแจะไม่มีดูดู
ไหนแจ๊หนู
ไหนไหนไหนยังไม่หมดยังไม่หมดบอกพ่ออีกพ่อยังไม่เคยเห็นกับหนูเลยนะ พ่อยังไม่เคยเห็นเลยบอกพ่อไหนไหนพี่จิ้งจอกขายไอศกรีม
ไหนจิ้งจอกใครไอศกรีมลูก
พี่จิ้งจอกขายไอศกรีมอยู่ไหน ฮะ ตรงไหนคะไหนชี้ชี้บอกพ่อเร็ว จิ้งจอกขายไอศกรีมอยู่ตรงไหนเอาเก่งจังเลยค่ะ
ไหนอะ
ตรงนี้ค่ะพ่อพ่อก็ไม่เห็น
อ๋อตรงนู้นก็มีหรือเปล่าอันนี้แมวเหมียวเหรอี
ไม่ม ไหนไหนไหนดูสิเอาเด็กน้อยปั่นจักรยานอยู่ไหนลูก เด็กน้อยปั่นจักรยานอยู่ตรงไหนคะชี้หน่อยเด็กน้อยปั่นจักรยานอยู่ตรงไหนปั่นจักรยานอยู่ตรงไหนบอกพ่อหน่อยเอานี่ไงเก่ง
อืมเด็กน้อยปั่นจักรยาน
ไหนไหนพี่ช้างขับรถดับเพลิงพี่ช้างขับรถดับเพลิงอยู่ตรงไหน ขับรถดับเพลิง
ไหนไหนไหน
นั่นเครื่องบินเครื่องบินโอ้แต่ เครื่องบินอยู่ไหนเครื่องเอาพระอาทิตย์เครื่องบินเครื่องบินพ่อไม่รู้จักเครื่องบิน เครื่องบินอยู่ไหนชี้สิ เอาเก่งจังเลย
อุ้ยเก่งจังเลย
<laughs> ในเรือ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 อุ้ยเรืออยู่ตรงไหนนะเรืออยู่ตรงไหนนะเรืออยู่ตรงไหนนะเรือ
มีอารมณ์แล้ว อ่ะพอก็ได้ลูกพอแล้วก็ได้พอก็ได้เอานั่น
<laughs>
เฮ้
อ่า